สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำ แอปพลิเคชันอีกแอปหนึ่งนะครับ เรียกว่าแอป Nodl นะครับผมแอปนี้สามารถโหลดได้ตาม Play Store แล้วก็ App Store ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากไปตามลิงก์ที่ผิดเนาะก็ สามารถกดลิงก์ด้านล่าง description ได้เลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง ATIVAT ด้วยเนาะอืม อันนี้เนี่ยก็จะเป็น แอปที่เปิดไว้เฉยๆนะ แล้วก็ การทำงานของแอปก็คือมันจะสามารถที่จะ connect นะครับต่อนะครับส่ง beacon ให้กับ อุปกรณ์ที่มันมี Bluetooth ปล่อยสัญญาณออกมาเนาะ จะคล้ายๆกับ Helium นะครับการทำงานของมันแต่ว่า Helium จะใช้คลื่นที่เป็นคลื่น ใน range ของ LoRaWAN เนาะอันนี้มันจะใช้ความถี่ในย่านของ Bluetooth นั่นเองนะครับผมอุปกรณ์ที่มี Bluetooth มันก็จะไปติดต่อทั้งหมดเลยนะแล้วก็สร้างเป็นเครือข่ายเนาะ อืมก็มีมานานแล้วแหละพอๆกับ Helium นะครับอ่าเกิดมาพร้อมๆกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีเหรียญแล้วแล้วก็สามารถ แลกเปลี่ยนได้ใน Exchange ใหญ่ๆ อยู่นะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวผมจะอธิบายในลำดับต่อไปเนาะอันนี้เนี่ยก็จะเป็น ลักษณะของแผนที่นะครับ คือถ้าสมมติว่ามันมีแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยเขาให้เราถ่ายรูปได้นะแล้วก็คะแนนมันก็จะเพิ่มขึ้นนะมันไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันแค่เปิดเฉยๆแล้วก็มันก็จะเขาคะแนนให้นะถ้ายิ่งอยู่ในที่คนเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับก็จะ ได้ตัวของ earn ในตัวของเหรียญ nodl หรือว่าเหรียญ nodl เนี่ยได้มากขึ้นเนาะสามารถดูมุมมองสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ในหนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์หรือว่าในหนึ่งเดือนได้นะครับ เออก็สามารถดูแบบนี้ได้เนาะคือเปิดเป็น background ไว้นะครับผมแล้วก็ ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะก็คือมันไม่ได้มีอะไรแต่ว่าในกรณีที่มีในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยครับมันจะมีตามแผนที่เนี่ยมันมันจะมีแบบบางที่ที่เขาต้องการแบบว่า ให้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยให้ snapshot อะไรเงี้ยมันก็จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ นะครับอืมก็เหมาะกับคนที่อยู่ในที่อึกทึกนะครับมีคนเยอะนะในฟิตเนสใน บี ที เอส อะไรประมาณนี้ครับถ้าเราใช้มันก็จะใช้แอปนี้มันก็จะสามารถที่จะ ให้เหรียญตัว Nodl ให้เราได้เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะลองนะครับผมโอนเหรียญนะที่เราขุดขุดมาได้เนี่ยตอนนี้ ขุดมาได้เจ็ดดอลลาร์นะครับเจ็ดดอลลาร์นี่คือเปิดบ้างปิดบ้างนะไม่ได้แบบว่าเปิดตลอดเวลานะบางทีแบบลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามือถือเราก็ไม่ได้แยกมือถือเนาะเครื่องนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยอยู่บน chain ของ Polkadot นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยจะย้ายไปอยู่ในอ่า ZkSync แล้วนะครับผมอืม ก็เหรียญใน Ethereum เหรียญใน ZkSync ก็จะเข้ามา list ละนะครับผม ในตอนนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะลองโอนดูเนาะ มันมี receive มีโอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น wallet ไปในตัวของเขาเลยนะครับ ก็ใช้ seed phrase สิบสอง คำนะครับผมก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยเนาะ เอามาจาก MetaMask ก็ได้นะครับ เพราะเป็น Sync เอ่อ Sync อะไรนะ ZkSync นะครับ อ่ะทีนี้เราลองโอนออกเนาะ ก็กด send นะครับ อันนี้เราจะไปขายแล้วนะ อ่ะทีนี้ อ่า exchange ที่รองรับก็จะเป็น MEXC เนาะ หรือว่า MEXC นะครับ อ่า มาที่กระเป๋าตังค์แล้วก็ deposit นะครับ deposit crypto เลือก nodl นี่เหรียญนี้นะครับ select network มันจะ select ให้เลยนะว่าเป็น Sync อย่างเดียวแล้วนะครับ โอเค ก็กด copy ในตัวของ address นะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่แอปเนาะ ก็เอา address จาก ตัวของ Exchange Wallet มาใส่ตรงนี้แล้วก็กด next นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ preview ดู estimate actual transcription transaction fee สิบสาม no โอเค กด อ่า โอนหรือยัง อ่า ก็เร็วอยู่นะ ZkSync อ่ะ ก็เดี๋ยวรอในส่วนของ Exchange มันรับอีกทีนึงเนาะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเท่าไหร่นะ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สิบสอง Network Confirm นะ อืม เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเข้ามาจริงไหม ขายได้เทรดได้จริงไหมนะครับ เข้ามาดู spot ตรงนี้นะ เออ นี่เข้ามาเร็วมาก เร็วมากประมาณแบบ ไม่ถึงนาทีอะครับ ไม่ถึงครึ่งนาทีด้วย เร็วมากๆนะครับ ZkSync อ่ะ โอเค มีเหรียญอยู่เท่านี้นะครับ เป็นเงิน เจ็ด ดอลลาร์ เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม บาท แต่ว่านี้ก็จะเป็นคู่เหรียญ ยู เอส ดี ที เนาะ เดี๋ยวเราเทรดเป็นคู่เหรียญ ยู เอส ดี ที ก่อนละกันนะครับ ไม่ขาย ผมขายให้ดูตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ขายทั้งหมด จะได้จริงหรือเปล่า เซลไปเลย Submit successfully ปึ๊บ นี่เปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ็ด ดอลลาร์ อ่ะ ก็กรุบกรุบกริบกริบเนาะสำหรับคนที่อาจจะมีเครื่องมือถือที่แยกออกมาเอาไว้สำหรับขุด หรือว่ามีมือถือเก่าหลายๆเครื่องอะไรเงี้ยครับ ก็เปิดพร้อมกันได้เลยนะ ก็ ก็น่าจะได้ reward ที่เยอะมากกว่านี้เนาะ เออ อันนี้ก็ลองให้ดูแล้วว่าสามารถเทรดเป็น ยู เอส ดี ที ได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอา ยู เอส ดี ที ไปซื้อ Bitcoin ไปซื้อ อ่า เหรียญที่เราจะเทรด อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ Nodl Network นะครับ เป็นใช้ Bluetooth ในการสร้างเครือข่ายเนาะ ก็เป็น DePIN นะครับ ถือว่าเป็น DePIN Pure DePIN เลยเหมือนกันนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ สำหรับคนที่มีมือถือหลายๆเครื่อง โอเคครับ กดติดตามนะครับ หรือว่าแชร์นะ ถ้ามีประโยชน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆใหม่ที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามด้วยเนาะ เรามี community Telegram นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ